สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคน เมื่อนี้มาพอกับ แบบฝึกหัดที่ 1.5 ครับผม แบบฝึกหัดที่ 1.5 ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับผม โอเคครับ แสดงวิธีทำหาผลบวก และตอบในรูปอย่างง่าย อย่างง่ายก็คือไม่ยาก อย่างง่ายคือ 1 ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำ เศษส่วน อย่างต่ำ หรือไม่เกิน 10โมแมนครับโมแมนได้โมแมนได้ นั่นมันให้นั่นเลยได้ <laughs> ในรูปของจำนวนคละ ค่ะจำนวนค่าจำนวนค่าครับผม อย่างต่ำก็เช่น1ส่วน2เศษ1ส่วน2จำนวนค่าก็อย่างเช่น3เศษ2ส่วน5ก็ได้ครับผม โอเคครับผม มาดูครับ ทีนี้ การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน จะทำยังไงครับผม เราก็ต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันครับ8กับ12ครับโดยการหา อบต.ไม่ใช่ครับผม ครนครับครน ครน ตัวคูณร่วมน้อย มันคืออย่างละตี จักจะมันคืออย่างละ ก็เหมือนเราท่องสูตรคูณไปเลยครับแม่12กับแม่8 8 1เป็น8 8 2เป็น10 6 8 3 24 8 4 32จักถึกบ่ถึกแม่12 12 2เป็น24 12 3เป็น30 6โอเคครับเห็นไหมครับ มันก็จะพบกันจุดแรกก็คือ24เห็นไหมครับ24นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ ครนของ8และ12ครับผมมันสิพ่อกับมังละคือจุดแรกจุดที่2บ่เอาครับผม โอเคนะ คล้ายๆรักแรกพบ รัก แรก พบ โอ้จะว่าอย่างไรเว้ย ไปแล้วไปแล้วลบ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  โอเคครับ วิธีที่2เราจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับถ้ามันไม่เยอะ วิธีที่2มีการหารสั้น หารสั้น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 ใช่เลย หารสั้นก็เอามาหารครับผม น้ำ8มองไม่เห็นได้ไหม 8กับ12ครับนำอะไรมาหารครับผม เยอะๆเลยก็ได้ครับผมนำ4มาหารอ้าว4 2 8 4 2 6ยังบ่ได้เอาอยู่ตัวนี้4 3 12โว้ย ไปแล้วไปแล้ว4 3 12ใช่ไหมครับโอเคครับผม ทีนี้ หมดหรือยังครับ2กับ3นำอะไรมาหารครับนอกจาก1ครับไม่มีแล้วก็จับมาคูณกันเลยครับ4คูณ2เป็น8 8 3 24โอเคครับได้24เหมือนกันไหมครับเหมือนกัน วิธีตามอ ต่อมาครับผม โดยการแยกตัวประกอบครับผม8อะไรคูณกันครับผม8อะไรคูณกันครับโอเคโอเค8ก็คือ2คูณ2เอาจะแยกกันเลยครับ คูณ2เอา ต้องแยกเอา ออกเบิ้ลนี่แหละเอา2 2 2เป็น8 12ก็มาอะไรครับ2คูณ2คูณ3ครับผม วิธีนี้ออกจะยากและซับซ้อน จับคู่มาครับ ได้2 1ตัว จับคู่มาครับ ได้2 1ตัว มันเหลือเท่าไหร่ครับเหลือก็มาคูณกันครับ คูณ2แล้วก็คูณ3 2 2เป็น4 4 2เป็น8 8 3 24เหมือนเดิมครับผม สรุป เลือกวิธีไหนก็แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับผม โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยครับผม ซิเวลไดยายห้างครับผม เลื่อนลงมาครับผมเดี๋ยวจะลบออกหมดเลยนะครับผม ปึ๊บโอเค วิธีทำครับ ลอกโจทย์ลงไปครับผม สีนี้ประมาณ7ส่วน8บวก5ส่วน12เท่ากับหาคอรนอได้แล้วคือ24นะครับผม โอเปลี่ยนภาษาครับเปลี่ยนภาษา ได้24ก็7ครับ ก็8ครับ7ส่วน8เหมือนเดิมครับผม คูณครับคูณ8คูณได้24ครับ8 3ครับ ตัวข้างบนคูณไหมครับคูณครับต้องคูณด้วยกันนะครับผม ใส่เครื่องหมายบวก อันนี้ก็คือ5ส่วน12 5ส่วน12คูณ12คูณอะไรได้24ครับ12คูณ2คูณ2คอ รอ นอ คือ24นะครับผม โอเคนะคือ24นะที่เราหาตอนต้นนะครับผม ก็เท่ากับ7 3 21ส่วน24บวก5 2เป็น10 12 2 24บวกกันเลยครับผมตัวส่วนเท่ากันแล้วสามารถบวกกันได้เลยได้31ส่วน24ถามว่าตอบหรือยังครับ ยังครับไม่ใช่คำตอบเพราะเขาบอกว่าตอบในรูปอย่างง่ายต้องตอบไม่ยากครับ โอเค
ง่ายแล้วแม่นบ่ล่ะ
อันนี้อย่างง่ายแล้วนะครับผม โอเคแล้วก็ต้องทำให้เป็นจำนวนแค่ครับ บอแมนจำนวนค่าครับผม ตั้งหารครับ31อยู่ข้างในครับผม24ข้างนอกครับผม24อะไร31ครับ24 1เป็น24ลบกันเหลือ7 7นี่คืออะไรครับคือเศษครับเศษนะครับเศษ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 1ก็คือคอตอครับคำตอบ เขียนคำตอบลงไปนะครับที่รูปของจำนวนเต็มครับผม เศษก็คือ7ครับส่วนก็คือ24ครับเหมือนเดิมครับผม เสร็จเรียบร้อยครับข้อ1ง่ายได้ครับ โอเคมาดูข้อต่อมาครับผม เราหาคอรนอก่อนนะครับผมคอรนอของ9กับ4โดยหารสั้นนะครับ9กับ4นอกจาก1แล้วมีอะไรที่หาร2ตัวนี้ลงตัวไหมครับไม่มีเก่งมากครับผม สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย โอเคไม่มีก็จับคูณกันเลยครับผม9 4 36สรุปคอรนอก็คืออะไรครับ คอรนอ ของ9และ4ก็คือ36ครับ จับคูณกันนะครับโอเค เดี๋ยวลบตัวนี้ก่อนนะครับอ้าวแมนแมนแมนโอ้ย ลบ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 ทีนี้เขียนต่อครับผม ลอกโจทย์ครับลอกอย่างเดียวครับโจทย์นี้5ส่วน4โอเคครับวงเล็บก่อน6ส่วน9 9คูณได้36ครับผม9 4 36ข้างบนก็ต้องคูณ4ด้วยครับผม อย่าลืมนะครับคูณ4ด้วยครับคูณ4ด้วย บวกครับบวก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 5ส่วน4ครับผม4คูณได้36ครับก็ต้องคูณ9อยู่แล้วครับ ข้างบนก็ต้องคูณ9ด้วยครับผม เท่ากับ6 4ก็24ครับผม9 4ก็36ครับผม บวกกัน5 9ก็45ครับผม ข้างล่างก็ได้36เหมือนเดิมครับผม บวกกัน ได้69ครับผม 69ส่วน36ตอบหรือยังครับยังครับยังไม่ตอบเราต้องทำให้เป็นจำนวน คะเก่งมากครับสุดยอดเลยครับผม เก่งจริงๆเก่งจริงๆ เรามาตั้งหารครับ69ครับผม หารได้36ครับ36คูณ1เป็น36ลบกันก็เหลือ3เหลือ3 33โอเคครับ33เศษ33ครับผมคำตอบก็คือ1แล้วก็มาเติมลงไปคำตอบก็คือ1เศษก็คือ33ส่วนด้วย36เหมือนเดิมครับตัวส่วนจะเหมือนเดิมนะครับผม
ตัดได้บ่
ง่ายได้แล้วครับผม โอ้ยังไม่จบครับมันยังไม่ต่ำครับลืมครับลืม ขอโทษทีนะครับผมมีคนมาท้วงครับ นำอะไรมาตัดทอนครับใน นำ3ครับ31เป็น30 31เป็น33 32เป็น30โอเคครับ ก็จะได้คำตอบเป็น1เศษ11ส่วน12
จะเฉลยผิดด้วย
เมื่อกี้ก็เฉลยผิดครับผม หรือเราจะทำอยู่ตอนนี้ก็ได้ครับผมให้มันเป็น เศษส่วน อย่างต่ำ ให้มันต่ำที่สุด ให้มันเป็นเศษเกิน มีอะไรมาหารได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็เอา3มาหารครับผม ก็ลองทำดูครับผม3มาหารก็เหลือเท่าไหร่ครับ2ตอนนี้ก็ได้3 32ก็จะได้23ส่วน12ก็มาตั้งหาร เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม12 1เป็น10 2ลบกันเหลือ11เศษก็คือ11ใช่ไหมครับ คำตอบก็คือ1ก็ได้คำตอบเป็น1เศษ11ส่วน12เป๊ะไหมครับตรงกันไหมครับ ตรงกัน เราจะเลือกทำให้เป็น จำนวนค่าก่อนแล้วค่อยมาตัดทอน หรือเราจะตัดทอนก่อน แล้วค่อย ทำมาเป็นจำนวนค่า ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับสะดวกแล้วแต่สะดวก ตัวไหนวิธีมันง่ายนักเรียนก็เลือกเอานะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับผม โอเคครับมาดูข้อต่อไปเลยครับ จะลบออกหมดแล้วครับโอเคนะลบนะครับนับ1 3 1 2 3 โอเคครับมาดูครับข้อต่อมา เชิบ ข้อต่อมาแล้วก็หาคอรนอโดยวิธี หารสั้นครับผม หารสั้นแล้วก็มาตั้งเลย15กับ20ตั้งเลยครับ15กับ20นำอะไรมาหารครับนำ5มาหารครับผม5 3 15 5 4 20โอเคครับผม มีอะไรมาหาร3กับ4ได้ไหมครับนอกจาก1ครับที่มันลงตัวนะครับ ไม่มีครับเก่งมากครับสุดยอดครับผมเก่งจริงๆนักเรียนครับผม ก็จับมาคูณกันเลยครับ5คูณ3เป็น15 15คูณ4เป็น60ครับสุดยอดครับ ดังนั้นคอรนอก็คืออะไรครับ คอรนอของ15และ20ก็คือ60มันจะพบกัน60โอเคแล้วก็ลอกโจทย์ลงครับ ฟาบฟาบฟาบ บวก9ส่วน20เท่ากับ ใส่วงเล็บครับ12ส่วน15 15คูณได้60ครับ4เก่งมากครับผม ข้างบนก็ต้องคูณ4เก่งมากครับสุดยอดครับ บวกอะไรครับ9ส่วน20คูณไว้ก่อน20คูณแล้วได้60ครับผม20คูณแล้วได้60ครับผม คูณ3ครับผมเก่งมากครับสุดยอด ข้างบนก็ต้องคูณ3ครับโอเคครับผม มาดู12คูณ4ก็เป็น48โอเคครับผม ข้างล่าง15คูณ4ก็เป็น60บวกด้วย9คูณ3เป็น27 20คูณ3ก็เป็น60เห็นไหมครับ ตัวส่วนก็เท่ากันแล้ว ตัวส่วนก็เท่ากันแล้วสามารถ นำเศษมาบวกกันได้แล้วครับผม เพราะนี่คือการบวกครับผม มาต่อครับผม สีอะไรครับสีน้ำเงินแล้วกัน บวกกันก็จะได้เท่าไหร่ครับผม ได้75ครับผม75ส่วน60โอเคครับ สำหรับผมก็จะ ทำให้เป็นจำนวนค่าก่อนเลยนะครับเพื่อได้ง่ายต่อการ ทำ โอเคนะครับ 60 หาร 75 60 คูณ 1 เป็น 60 ลบกันเหลือ 15 เศษก็คือ 15 คำตอบก็คือ 1 คำตอบก็คือ 1 ก็เขียนลงไปครับ 1 เศษเท่าไหร่ครับ เศษ 15 ส่วนด้วย 60 ตอบหรือยังครับ ตอบหรือยัง ยังครับ เศษส่วนข้างหลัง ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ จำนวนคะต้องประกอบด้วยอะไรครับ จำนวนนับ เศษส่วนข้างหลังตัวนี้ต้องเป็นเศษส่วนอย่าง ต่ำ เศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เป็นเศษเกินไม่ได้นะ โอเค นำอะไรมาหาร 15 และ 60 ครับผม เก่งมากครับสุดยอดนำ15 ครับ 15 คูณ 1 เป็น 15 15 คูณ 4 เป็น 60 ครับตอบที่ได้ก็คือสุดท้ายก็คือ 1 เศษ 1 ส่วน 4 สุดยอดครับผม เสร็จไปแล้ว 1 ข้อครับผม โอ้ 3 ข้อนะ โอเค มาดูข้อต่อมาครับผม ข้อต่อมาแล้วก็จะหา คอรนอก่อนนะ คอรนอของอะไรครับ ของ 25 และ 10 ของ 25 และ 10 โอเคนั่นไม่ได้มาหารครับ ต้องตอบว่า 5 อยู่แล้วครับผม5คูณเลย25 ครับ 5 5 25 5คูณ3เป็น 7เก่งมากครับผม มีอะไรหาร 2 และ 5 ลงตัวไหมครับ นอกจาก 1 ไม่มีแล้วจับมาคูณกันครับ5คูณ5เป็น 25 25คูณ2เป็น 50 ดังนั้น ครนของอะไรครับ 25 และ 10 เป็น 50 เราต้องทำตัวส่วนให้ได้ 50 ครับผม 50 50 มาล็อกโจทย์ลงเลยครับทีนี้8ส่วน25บวก4ส่วน10เท่ากับ8ส่วน25 15คูณอะไรได้ 50 ครับ แน่นอนครับว่าคูณ 2 เก่งมากครับผม ทำมันก็ต้องคูณ 2 ด้วย โอเคครับ เครื่องหมาย บวกครับผม สุดยอด โอเค ตอนนี้ก็ 4 ส่วน อะไรครับ ส่วน 10 10 10คูณอะไรได้ 50 ครับ คูณ 5 เก่งมากครับผม ข้างบนก็ต้องคูณ 5 ครับ เก่งมากครับ สุดยอดครับ โอ้ สุดยอดครับน้องๆเก่งมากเลย โอเค มาดูข้อต่อไปครับ โอ้ไม่ใช่โมแมนโมแมน บรรทัดต่อมาครับ ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับครับผม8คูณ2ก็เป็น16 ข้างล่างก็จะเป็นตัวส่วนก็จะเป็น25คูณ2ก็ได้50เครื่องหมาย บวก4คูณ5ก็เป็น20ส่วน50ตัวส่วนเท่ากันแล้ว สามารถบวกกันได้หรือยังครับ ได้แล้วเก่งมากครับสุดยอดเลยสุดยอดเลยครับผม บวก20เอา ปึ๊บ50เป็นขั้นตอนไปนะครับผม มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับมัน บรรทัดมันไม่ บวกกันก็ได้36ส่วน50เสียบ ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือเศษส่วนอย่างต่ำตัวนี้ต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะอะไรครับ เพราะ36ส่วน50มันไม่ใช่เศษเกินใช่ไหมครับมันต้องอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำทีนี้ ถ้า อยู่ในรูปของเศษเกินก็จะกลายเป็นจำนวนคละ โอเคครับผม นำอะไรมาหารเนาะ ถ้าใครไม่รู้ก็นำ2มาหารก่อนเลยกันครับเพราะอันเป็นจำนวนคู่ครับ36และ50เป็นจำนวนคู่นำ2มาหารก่อนเลยอ้าว ง่ายๆครับผม36หาร2ก็เหลือครึ่งหนึ่งของ36ก็คือ18ครับผม18ครึ่งหนึ่งของ50คือ25หมดหรือยังครับ หมดหรือยัง นำอะไรมาหารนี่ครับ3ได้ไหม3ไม่ได้4ไม่ได้6ไม่ได้ คำตอบก็คือ18ส่วน25จบหรือยังครับจบแล้วครับผม มีอะไรมาหารได้ไหม นอกจากนี้ มีอะไรมาหารได้ไหมครับ3ได้ไหม3 8 24ไม่ได้4 5 6 5ก็ไม่ได้ ตอบเท่านี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผม การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน หาได้ สามารถทำได้หลายวิธี โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ถ้า คลิปนี้ถึง100วิว ก็จะทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอ10ไลค์แล้วกันครับผม ครับผม ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับผม